สวัสดีค่ะเบสเองนะคะ วันนี้นะคะก็มากันแบบหน้าสดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันหยุดพักผ่อนวันสบายๆของเบสนะคะแล้วเบสก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆอีกหนึ่งตัวนะคะอยากจะมาแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่บอกว่าในวันหยุดพักผ่อนวันสบายๆแบบนี้นะคะอยากจะแต่งหน้าแบบเบาๆนะคะ หน้าไม่ได้รับการรบกวนมากจนเกินไปนะคะแล้วก็หน้าเนี่ยดูแบบเป็นธรรมชาตินะคะแต่งหน้าแบบอ่อนๆเบาๆสบายๆนะคะวันนี้ค่ะเบสมีผลิตภัณฑ์ดีๆอีกหนึ่งตัวนะคะอยากจะมาแนะนำเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับกันแดดผิวหน้านั่นเองนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าค่ะ เพราะว่าเขาสามารถเป็นทั้ง BB รองพื้นนะคะแล้วก็เป็นครีมบำรุงผิวหน้าไปในตัวด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ที่เบสพูดถึงอยู่นี้ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า BB Bright Sun Protection three in one นั่นเองนะคะจากแบรนด์ DN Story นั่นเองค่ะสำหรับแบรนด์ DN Story ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเบสใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาหลายตัวมากๆเลยนะคะและแต่ละตัวนะคะใช้ดีมากๆเห็นผลจริงๆนะคะแต่สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เบสปลื้มมากๆเลยเพราะว่าในวันหยุดพักผ่อนวันสบายๆของเบสแบบนี้นะคะเบสจะไม่ต้องมาทารองพื้นให้หนักหน้าจนเกินไปนะคะแต่ว่าเบสจะใช้เจ้าตัวนี้ค่ะตัวเดียวนะคะแล้วก็แต่งหน้านะคะออกจากบ้านได้เลยนะคะบอกเลยว่าผิวหน้าเนี่ยดีมากๆหน้าดูแบบธรรมชาติหน้าดูขาวใสดูแบบว่าไม่หนักหน้าจนเกินไปนะคะเดี๋ยววันนี้เบสจะมาทาให้ดูนะว่าตัวนี้เนี่ยมันบางเบาจริงๆหรือเปล่านะคะและที่สำคัญนะคะตัวนี้เขาสามารถที่จะช่วยในการปกปิดได้ด้วยนะคะพวกรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเบสก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะด้วย BB Bright Sun Protection three in one นะคะจากแบรนด์ DN Story นั่นเองค่ะตัวนี้นะคะเบสชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าดูได้เลยว่าหน้าเบสเนี่ยเนียนแล้วก็เด้งมากๆเลยนะคะและที่สำคัญนะคะไม่หนักหน้าด้วยนะคะสำหรับจุดเด่นของเขานะคะที่เบสชอบมากๆเลยนะตัวนี้เนี่ยเขาสามารถเป็นได้ทั้ง BB กันแดดรองพื้นแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยนะคะด้วยสารสกัดหลักๆของเขานะคะที่มาจากว่านหางจระเข้นะคะและวิตามิน บี สาม นั่นเองค่ะซึ่งจะช่วยในการฟื้นบำรุงดูแลผิวหน้าของเรานะคะให้นุ่มชุ่มชื่นค่ะและที่สำคัญค่ะตัวนี้นะคะสามารถที่จะเนี่ยช่วยกันน้ำกันเหงื่อนะคะและกัน ยู วี เอ ยู วี บี ด้วยนะคะควบคุมความมันได้นานถึง แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะคือทาตัวนี้ตัวเดียวนะคะรับรองว่าหน้าของคุณนะคะจะเด้งตลอดทั้งวันเลยและที่สำคัญค่ะหน้าไม่ drop ระหว่างวันด้วยนะคะบอกเลยว่า ตอบโจทย์มากๆด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะเบสอยากจะมาแนะนำจริงๆนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ
ฝากไว้
DN Story ของเขานะคะดีทุกตัวเลยนะคะอันนี้ confirm เลยเพราะว่าเบสใช้อยู่นะคะแล้วก็ใช้หลายตัวมากๆนะคะอยากจะมาแนะนำแล้วก็อยากจะมาบอกต่อค่ะอ่ะสำหรับใครสนใจนะคะก็ไปหาซื้อมาใช้กันดูนะเบสแนะนำจริงๆค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่านี่เลยค่ะ BB Bright Sun Protection ทรี in วัน นะคะจากแบรนด์ DN Story นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเบสขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ